ป้า พี่น้อง เห็ด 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 ป้า เฮ้ย เปิดเบิ่งดูเฮ้ย
ใช้เห็ด
เห็ดได้น่ะ จุ่มๆ นี่ก็มีนะ นี่ นี่
ป้า นี่ เจ้าคือตาดีแท้วะ
นี่เห็ดนั่น
ข่อยย่างกะอยู่ก็บ่เห็นวะ
งัด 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 ว่าสิบ่ได้เลยเด้อ นี่เด้อ ว่าให้ย่าเอาหลานถ่า ว่าสิบ่ได้เมือสู่เพิ่นแกงเลย บ่ได้อีหลี โอ้ย บ่อยากสิว่าได้จ้า ใส่แกงอีหลีตินี่เนาะ
สามดอก นี่น้อยนึงมันก็เกิดเป็น
เห็ดปวกจิกยามนี้มันก็แนวนี้แหละ
คอยจี้พี่น้อง ยันมุน วานเนี่ยมือถอนเอาได้ บ่มีแนวจี้ เพราะแนวว่าบ่ได้คิดว่าสิไปหาเห็ด
เอาใส่นี่ เคลียร์มือดูทางเจ้านะ
นี่ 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 เน่าแล้ว โอ้ เสียดาย
เน่าแล้ว เน่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้ นี่เห็ดนี่นะ ทางเจ้ายังมีบ่ทาง เน่านำแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย เห็ดนะจ๊ะ
ขาบักใหญ่นี่ มันจะเน่าเสียดายดิ
ผลถือเข้าไปเมื่อวานนี่พอดีงาม เมื่อวานนี่เขาอยากมาหาก็บ่ได้มา หรือว่าใส่ถุงยางบ่เฮ้ย
ถุงยางให้มันเปื่อย
มันเปื่อยเนาะ
ถุงยางมันหนีบเห็ด
โอ้ เนาะ ตอนนี้กำลังจะเอาอีก <coughs> สิบ่ได้แกงบ่เนาะเว้ย สิบ่ได้เติมกันบ่เลยนะได พอได้นะ เจ้าบ่เหยียบมันบ่
ไหน
เด้นะ
มันนะ เขาไปเหยียบกินอยู่
เออ
สวยงาม
แม่น
อยู่ผักบาน
ดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่ใหญ่นะ
งามมันคือปลวก
ที่แต่พ้นห้ำ
นี่ครับ พ้นมาห้ำคัก
แม่น
ดอกใหญ่ แต่พ้นห้ำใช่
ปะ หาเลาะไปทาง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้าฮับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นเรื่องอีกแล้วพี่น้อง เป็นเรื่องอีกแล้วมื้อนี้นะ เขามาหาเห็ด เพราะว่ากุญแจรถก็เสีย บาดหา เลาะหาจนเมื่อยยังบ่เห็นกุญแจรถ สิบ่ได้เมือแล้วบาดนี้ สิได้หาอันเลาะรถอีกแล้วนี่ หาล็อกกุญแจรถอีก จักสิเสียไส โอ้ ข้าติถือกะปูเฮ้ย
ถือกำกะปูใส่
จักสิเสียไสยังว่า หาอะไรเมื่อยทางเลยแท้นี่
มันเสียแถวอุ้มแถวนี้
อิหยังกะปู
เออ มันคู่อุ้มเพิ่น เขาคู่อุ้ม มันสีดำ มันมีบ่วงเหล็กมาพ่นนะ ขาว
แม่น หากุญแจรถตอนนี้ จักเพิ่นย่างไปไสแน่ยังวะ ไอคิวบ่หายบ่ปู่
คือเครื่องมันอยู่บ่
พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เห็นเลยพี่น้องกุญแจนะ ปู่เพิ่นย่างไปย่างมาอยู่
โอ้ นี่
อ้าว เห็นแล้ว โอ้ เห็นแล้ว ตาย
โอ้ย
เฮาเลยไปถางป่าจนเมื่อยนะ จนแปน เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย หาจนเมื่อย โอ้ย
ย่าง ย่างครับ
เออ แม่น เพิ่นยังว่าเพิ่นย่างแต่อยู่ในหั้นเพิ่นว่า
รถก็จนหันแหละ
รถก็จนม้างถิ่มเบิดเลย อะไร กำลังว่าสิเมือเด้อค่ะปู่ สิพากันย่าแล้ว เมื่อยหาอะไรพอเห็น
เอ้า มันเห็ดพวกเห็ดน้ำใหญ่ๆ ตุ๊กตาหมี
แม่น สิตุ๊กตาหมีไอคิวโลดบาดนี้
หมีตัวใหญ่ๆ
มารถผ่า
กำลังว่าสิเมือเนาะ เฮาก็พากันย่างคือกันได้กับเพิ่น หากเฮาบ่ได้เข้าในป่านะฮะ ย่างเกี่ยวออกกกไม้เนาะ
แต่เหี้ยอยู่บางพี่
ตั้งแต่ทางเข้าว่าซะซะ ดึงอีหยังเอาเบิดเลยพอ
กำลังสิมา ว่าสิมากระเจมัน เอาไปเสี้ยนสองลูก
บ่ต้องเสี้ยนก็ได้ เอาก่อนกระตุ้นใหญ่ๆ ใส่แน่นๆ
เสี้ยนว่ามันได้สองลูก
โทรศัพท์ อันกุญแจรถก็เสีย จนสวยเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหาเห็ดก็ได้
ความฝันอยู่แต่เด็กพี่น้องเอ้ย ตื่นมาเล่าความฝัน เว้ากันอยู่ โอ้ ฝันเสียเงินแล้วอะ ถึงขั้นออกบ่นอนพุ้น เว้ากันว่า ฝันเสียเงินแล้ว
ปะ เฮาก็ไปหน้าน้องวัดปะ ไปเบิ่งป่าหาเห็ด หาเบิ่งเห็ดซะก่อนจึงสิเมือ ไอคิวให้นอนถ่า ใครแต่ปู่เพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย คันซั่นน่ะบ่เห็น สิพากันเมือแล้วนี่นะ สิถิ่มรถยังลัดทงแล้วนี่นะ เสียทีแต่มาเห็นก่อน
เอาปล่อย ปล่อย
ปล่อยไป ปล่อยไป ของเจ้าที่อยู่ในนี่ ปล่อยไป
ปล่อยเลย เอ้า เห็นแล้วแต่รถกะ
เออ
ว่าอยู่ในใจอยู่ว่าคันเห็นก็จะรถสิปล่อยบ่
หาสิออกนอกวัดผู้ใด ปู่เพิ่นก็เมือแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาหากุญแจรถซอย เพิ่นเมือแล้ว เฮาก็จนเปียก พากันเข้ามานี่ก็เข้ามาในนี้ เพิ่นมาเห็นอยู่ในนี้ หาอยู่พุ้น อยู่ทางในน่ะจนเมื่อย ทางป่าจนแปนน้องคำทางมากะ โพดโพ พอไอคิวเฮ็ดเส้นยังวะ มีสติแน่ว่าหายเพิ่นน่ะ
คิดไว้แต่อยู่พี้
เพลินนำกะปูตัวเดียว
นี่ ตอนเอากะปูนี่ว่า คันเอากะปูตัวนี้นี่ คันตอนเอากะปูนี่ว่า คันบ่ป้องใจรถใส่ถุงนี่มีสิทธิ์เสียแล้ว คันกำกะปูกับติดกับใจรถใส่กัน คิดไว้แต่ตอนคุบกะปูพุ้น บัดเข้าไปว่าเสียอีหลีนี่พี่น้อง คิดไว้อยู่
กะซั่นคันคิดยามใดแหละ มีสติเก็บไว้ก่อนล่ะคะแนนเด้
ว่าสิเก็บแล้วลืม หาคากะปูย่างเซอทั้งนั้น ทั้งใจรถทั้งหาคากะปู กำใส่กัน กำใส่ในมือ วันนี้คือพ่อ
เห็ดอีหยังเฮ้ยนี่นะ แม่นเห็ดอันอายุเดี๋ยว นี่เบิ่งดูนะ เห็ดอีหยังเจ้าว่านะ เห็ดขาวหมากบ่ ฮะ เห็ดกอหรือเห็ดขาวหมาก คือดอกแข็งดอกใหญ่แท้
กะปูกะปล่อยแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่เอาซะ
บ่เอาซะ ของแนวคิดไว้ว่า คันเห็นกะใจรถจังสิปล่อยเด้อ คันบ่เห็นกะใจรถบ่ปล่อย ว่าคิดไว้ ในใจผู้เดียว เห็นแล้วก็ปล่อยบัดนี้ แล้วเจ้าที่ก็บ่ฮู้เนาะ บ่จักคือกัน
ไป เฮาก็สิได้พาออกไปนาพุ้นแหละ ไปเบิ่งป่าพุ้นแหละ จั่งสิเข้ามา น้องตอนนี้ก็ยังอยู่ ผมเปียกเบิด ฝนตก เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนตก <laughs> ฝนตกใส่เปียกเบิดเลย หาเห็ดกะยังบ่พอแกงพี่น้องเอ้ย ป้าลุงเอ้ย โอ้ย คือกะต่าเปล่า บ่พอแกงเลย เห็ดน้อยเดียว เฮาก็สิหาหน่อไม้มาแกงเลย ไปเบิ่งไปชมนำกันป้าลุง พ่อไอคิวตัดไม้เขาเกาะ น้อง ตอนนี้พ่อไอคิวก็ยังเกาะเอาหน่อไม้อยู่ หาเลาะเห็ดได้บ่หลายแล้วก็หาหน่อไม้ต่อ หมากอีหยังมาตกลงมา หมากข้อ หมากข้อสุกหล่นก้นกองอยู่
คันเล่มพอได้อยู่หลายอยู่ โอ้ย ลึกมาก พอหนึ่งมีคือเล่มหนึ่ง
ไป สัตว์ลงน้ำลงหนองพุ้น อยู่ไสแน่เฮ้ย เจ้าหมากข้อดกนะ อยู่ลุ่มบ่ เออ ปู่จ้อยนะวะนะ เห็นก็มาเอาไป
เอาไปทางหลัง ทางหลังก่อน อยู่งาม
ตอนนี้ก็พ่อไอคิวเพิ่นยังหาหน่อไม้อยู่ หน่อไม้ที่ได้ อันนี้เห็ด เปียกหมดยอดอยู่เห็ดก็ได้ นี่หน่อไม้เนาะ ป๊าด จะเต็มกะต่าเลย
เอาหน่อไม้
โอ้
ปานใด
โพดโพ อ่ะเฮ้ย
เอาหน่อไม้ โอ้ย
แม่น
โอ้ย หน่อไม้ เอ้ย พี่โพดโพดหน่อไม้ เอาสามกอเท่านั้น
สบายดีพี่น้อง โพดโพหน่อไม้นะ
สามกอเต็มกะต่า
หลายไปไหมเนี่ย จะเอาเมือไหม
คือเป็นตาบ่มีเนาะ เหลียวเบิ่งเนาะ เฮาย่างผ่านไปเด้ หาเห็ดย่างผ่านไปนะ คือเป็นตาบ่มี บัดเข้าไปส่องแล้วก็เกาะเอา เกาะเอา สามกอเต็มตา โอ้ย จักสิได้กินเด้อพี่น้อง เฮ็ดทงบ่
เมนูมานี่เด้อ
เฮ็ดทงไว้กินยามแลง
มันสิบ่เอาน้ำเสียบเลย
นี่แบตหมด
แบตเบิดเลย
กำลังพัดหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาเห็ด พ้อหน่อไม้ เอาหน่อไม้ซะบัด <laughs> บ่ได้เห็ดแล้วก็เอาหน่อไม้แทน
แม่น ใครก็มาเอาไปเสีย ไปเสียเที่ยว
ไอคิวก็จักแนวใดเนาะ บ่แม่นนอนแล้วจัก สงสัยหลับแล้วป่านนี้ กระแจรถก็เสียพี่น้องเอ้ย เสียเวลากระแจรถก็เป็นชั่วโมง หาจนเมื่อย โอ้ย บ่เห็นแล้วว่ะ วันนี้ม้าง วันนี้ม้างสิเอา
เพิ่นได้ม้างรถ
สิม้างรถบาดนี้ กระแจบ่เห็นแล้วก็ บ่แล้วเพิ่นว่าเห็น
เนาะ เพราะเฮาสิเอาเมือเผา เฮาสิเมือเผาแล้วก็เอาอันนั้นห้อยๆ ออก
เบิ่งพี่น้องเอ้ย หน่อไม้มีแต่งามอุ้ยสวยอยู่ โอ้ย งามงามหน่อไม้ก็ แนวงาม
เฮ็ดอะไรเฮ็ดบาดคือเต็มเบิดแล้วก็หิวข้าวเลย
บ่ได้หาไปขายเนาะ ถุงละ 20 บาท 20 บาท
มีคนซื้ออยู่
จักเลย พอได้ซื้อเพิดให้ไอคิว พอได้ซื้อแพมเพิร์ส ยากพี่น้องเอ้ย ยากลูก ไปทางใดก็ยาก บ่ค่อยสิมีเวลาไปหาดอกหน่อไม้ก็ได้ นี่ก็ไอคิว เพิ่นก็อยู่นำยาย ฉวยโอกาสมาหาหน่อไม้หาเห็ดมื้อนี้ก็
ตาย สิเอาเมือได้บ่บาดนี้
<laughs> เห็นแล้วก็สะออนพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาบ่หลายดอกว่ะ ของแนวฟ้าวเมือ ว่าสิเอาบ่หลาย ฟ้าวเมือ เห็นแล้วก็สะออน แล้วก็เกาะเอา เกาะเอาบาดนี้ บ่เซาจักเทื่อ <laughs> พอ พอกะเกาะไปเลย
พอแล้ว พอแล้ว
น้องคำว่าพอแล้ว พอแล้ว เกาะไปเลย เห็นก็เกาะไปหน้าบ่หยุด ของสะออนเด้ สะออนหน่อไม้ มันหาโอกาสออกบ้านยาก ได้ออกมาแล้วก็อยากได้แล้วบัดนี้
คือแนวใดเฮ้ยบัดนี้
จักเลย เสียบลงแถวนั้นแหละ <laughs> ผู้ยังหลายอยู่สะออนก็ โอ้ย
คันสิเห็นเห็ดนี่ก็ต้องสิได้เทออกแล้ว
สะออนพวกนี้พี่น้องเอ้ย ผู้ยังอยู่หน่อไม้นี่
ไป
ผู้ตัวนั้นก็แดงหัวๆ อุ้ย เอาอีกก้อนหนึ่ง
บ่ พอแล้ว
ไปซะ
โอ้ แหนงนะพอดีเอา พอดีเอา
นี่นะ แหนงหนึ่ง
แหนงพอดีแกง
สองแหนงนะ อุ้ยนะ พอดีเอานะซั่น สองแหนงนะ ใหญ่เติบใส่ปูมือ ใหญ่กว่าปูมือเด้ตัวนั้นแฮงนะ สี่ไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะมันอยากได้เด้
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
เต็มกระต่าแล้ว ไปไป
จะเบิ่งแน่
โอ้ย เสือกระต่าเลย เอาคราวเดียวเนาะ ไปพี่น้อง มาหาเห็ดต่อบัดนี้
หาเห็ดต่อ มาพี่น้อง พ่อไอคิวเก็บเห็ดอีกแล้ว เฮาคือหมานเถอะ
มาพี่น้อง มาเก็บเห็ด
เห็ดปวกไก่น้อย
เปื่อยไปแล้ว โอ้ย
บ่ บ่ บ่เอาแนวนั้น
นี่เลยสิ
นี่เอาแนวนี้ละ เอานี่ ดึงขี้ดินมันออก เวลาล้างมันจะง่าย ฝนตกใส่เนาะ
ตื่มกันพี่น้องเอ้ย มันได้สัก บ่พอกินนะ คือบ่เอา
แม่น พ้อเห็ดปวกยังไคเนาะเฮ้ยเนาะ เลาะลงไปนี่เนาะ ถุงยางยังอีกถุงยางหนึ่งนำข่อย
ได้เห็ดบัวที่ถุงหลายก็ดอก เห็ดมันก็เอาเบิด ตื่มกัน
แม่น ขาวหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ด แกงกินกะแซ่บได้เห็ดนั่น
แซ่บเห็ดปวกเนาะ
เขาเจ้าไปหาละหมานแต่เห็ดปวกดอกใหญ่ บัดเฮาไปหานะ หมานแต่เห็ดดอกน้อยเนาะ สิแม่นบ่หมานคือเพิ่นพี่น้องเอ้ย หาเห็ดหาฮอนธรรมชาติอยู่ป่า อันนี้ก็คือที่ว่าน้องคำมานี่ก็ยังไกลกับบ้าน ไกลกับเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ข้ามมาบ้านหนึ่งเนาะเฮ้ย ข้ามมาบ้านหนึ่งจะฮอดเถียงนา ก็ถือว่าไกลเติบ ก็สิประมาณอยู่
มันข้ามบ้านหนึ่ง
4 หลักพู้นบ่จักเนาะ 4 กิโลบ่เฮ้ย
บ่ฮอด ประมาณ 2 กิโล
2-3 พู้นแหละ เพราะว่าทางก็บ่ดี
2 กิโล นี่น้องฮอดบ้านใต้ก็กิโลหนึ่ง
มัน 2 กิโลเนาะ <coughs> ก็สิบ่หมานเห็ดคือเพิ่นแหน่บ่เนาะ บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าแล่นไปตลาดแซวๆ เฮาบ่มีเงินไปตลาด เฮาเลยไปหาเห็ดหาหยังพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่น <coughs> หาแบบธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ หาหน่อไม้หาเห็ดเช่นเก่าเช่นเคย ที่แบบน้องคำเคยไปหาอยู่บ้านป่านั่นแหละ เพราะว่าเฮาก็อยู่พี้มันก็สิเป็นแบบอันพัฒนาแหน่ แบบบ่อนอยู่ บ่อนซื้ออยู่ซื้อกินก็แบบมันสิใกล้ แบบเขาเจ้าขายหลายว่าซั่นซะเนาะ อยู่พี้นะ อยู่บ้านบ่ค่อยมีดอก คันบ่เข้าตลาดพู้น เออ เจ้าดึงออก เจ้าเอาเนี่ย ขี้ดินน่ะ เออ นั่นแหละ มันจั่งล้างง่าย <coughs> นะ เห็ดเนาะ เห็ดซ้อนร้อนนี่พี่น้อง ป้าพี่น้อง ตอนนี้กะแบกหน่อไม้เมือบาดนี้ พ่อไอคิว ผู้ฝนก็มาแล้ว ดำปื้ออีกเนาะ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเด้อ กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เห็ดกัน ปะ
นี่น้ำมันแล้วปลูกข้าวเหนียว